โอ้โหยังหอม
โอ
หอมไหม้
ย
หอมไหม
หอมน่ากินมาก
โหอันนี้เขียดที่เราไปหากันใช่ไหม
ใช่ อันนี้มีแต่ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
ตัวเล็กเอาไว้ทอด
เนาะ โอ้เดี๋ยวเอาไปทำห่อหมกดิ เดี๋ยวนี้จะทำห่อหมกกินเนาะ
ตัวใหญ่มาก
โอ้โหไปเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องเดี๋ยวมาทำห่อหมกเขียดกัน
ไป
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเครื่องไปเดี๋ยวไปเอาใบมะกรูด นี่นะใบมะกรูด นี่นะผมได้แล้วอันนี้ก็เป็นข่า ข่าเราได้มาแล้วแล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตำเครื่องกันเดี๋ยวเราจะทำหมกเขียดกันนะผมไป นี่นะฮะอันนี้ก็ได้มาแล้วนะผมสำหรับเครื่องนี้ล้างแล้วก็อันนี้มาเรียบร้อยเดี๋ยวอันเนี้ยเราจะไปตำก็มีในส่วนของพริกแห้งแล้วก็ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอามาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปตำเครื่องให้ละเอียดให้เข้ากันเลย ได้แล้ว
อืมอันนี้เครื่องเทศเครื่องปรุง
ใช่แล้ว
อืมหอมมากเลย
หอมไหม
ใช่
นี่วัตถุดิบ
วัตถุดิบธรรมชาติ
ธรรมชาติ อันนี้ ใบ
ใบแมงลัก
บักเรียกใบอีตู
ใบตู
ใบอีตู นะ เดี๋ยวเราจะมาปรุง
ปรุงยัง อืม
น้ำปลาร้า พอประมาณ
แล้วก็ผงนัว
ผงนัว
ผงนัวไม่พอหรอกหมดกระปุกเลย
พอแล้วมั้ง
<laughs>
รสดีหน่อยนึงเนาะ
รสดี
รสดีนิดนึง เราก็คน
ใช่แล้วก็คน ขยำขยำเลย
นะ อันนี้ได้ เดี๋ยวเราชิมก่อนหอมไหม เราจะเอาให้หอม
ไม่ชิมอ่ะ
ให้หอม
มามิไหม วัตถุดิบ
ไป
มันต่างกันเยอะเลย
นี่
เน้นเครื่องใช่ไหม
ใช่เราเน้นเครื่อง
ผักอีตู
ผักอีตูลงไป หมดไหม
หมดหมดมันจะหอมหอม
หมด ใช่ไหมจะได้หอมๆนะ
ใช่
เราก็คนเลย
อืม แล้วเอาใส่อะไร
นี่ไง
ห่อด้วยอะไร อ๋อห่อด้วยใบตอง
ใช่เดี๋ยวเราจะเอาไป ปิ้งเดี๋ยวเราจะอันนี้เราจะทำแบบหมกปิ้ง นี่ เครื่องเน้นๆ พับเลย
พับเลยไม่ได้หรอก ไปไม่ถึง
เนาะ นี่ครับ แล้วเราก็มาใส่นี่อีก ไป เราก็มาใส่ที่นี่ ปึ๊บ นี่ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเรารอปิ้งให้สุกแล้วเรามาดูกันอีกทีเนาะ
โอเค ไว้มาชิมตอนสุกอีกทีนึง
โอเค
ได้ยังอ่ะ
นี่ไง โอ้โห ยังหอม
โอ้ย
หอมไหม หอมไหม
หอมน่ากินมาก
ใช่ไหม อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
หอมไหม
มีลูกโดดพร้อม เครื่องไง
ใช่ไหม
ใช่ มันหอมข่าตะไคร้
อืม
ชิมน้ำก่อน นัวนัว
อื้อหือ
อาหารกินยาก อืม
อืม
ได้อยู่นะ
อืม โอ้โห ตัวใหญ่ๆ
อืม
อืม อืม